ศึกษาหลักในคัมภีร์กันก่อน คัมภีร์อรรถกถาท่านก็คงอ่านวิสัยสมณะปุถุชนออกว่าอย่างไรอย่างไร ก็ยังมีอารมณ์อยากได้อยู่บ้างเป็นธรรมดา ท่านจึงเปิดทางไว้ดังนี้ ถ้ากฐินนั้นยังไม่ทันได้กราน ผู้อื่นนำผ้ากฐินมา และถวายผ้าอานิสงส์กฐินอื่นๆเป็นอันมาก ผู้ใดถวายอานิสงส์มาก พึงกรานด้วยผ้ากฐินของผู้นั้นเถิด แต่ต้องชี้แจงให้ทายกอีกฝ่ายหนึ่งยินยอม จาก สมันตภาษาธิกา ภาค 3 หน้า 211 ช่องที่คัมภีร์เปิดไว้ให้ตรงนี้ สามารถนำไปตีความได้อย่างแนบเนียนว่า สงฆ์สามารถรับผ้ากฐินได้จากเจ้าภาพหลายราย พูดชัดๆว่า ทอดกฐินวัดหนึ่ง อาจมีเจ้าภาพถวายผ้ากฐินได้มากกว่าหนึ่งเจ้าภาพ ไม่ใช่มีเจ้าภาพได้รายเดียวดังที่เข้าใจกัน ดูเผินๆชวนให้เข้าใจเช่นนั้น แต่ถ้าอ่านข้อความตอนท้ายให้ดีๆ จะเห็นว่า จะทำเช่นนั้นได้ ต้องขึ้นอยู่กับความยินยอมพร้อมใจของเจ้าภาพรายแรกนั้นด้วย ก่อนจะศึกษาอะไรกันต่อไป เชิญอ่านเรื่องสั้นเรื่องนี้ มีคุณยายยี่สุ่น อายุ 95 ปี เป็นคนสงบเสงี่ยมเจียมตัวที่สุด พูดน้อย ฟังมาก ตั้งใจแน่วแน่มาตั้งแต่ยังสาว ว่าจะขอเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสักครั้งหนึ่งในชีวิต เก็บหอมรอมริบมาตลอดชีวิต มาสมความปรารถนาเอาเมื่ออายุ 95 ปี หลังจากพระฉันเพลวันนั้น คุณยายผู้เป็นเจ้าภาพ ก็ถวายกฐินสำเร็จสมประสงค์ ถวายบริวารกฐิน เท่าที่อุตสาหะเก็บมาตลอดชีวิต เป็นจำนวนเงิน 100,000 บาท พระสงฆ์อนุโมทนาจบแล้ว คุณยายกลับบ้านด้วยหัวใจที่อิ่มเอิบในบุญ บุญใหญ่ครั้งเดียวในชีวิต และคงเป็นครั้งสุดท้ายด้วย สงฆ์วัดนั้นยังไม่ได้ทำพิธีกรานกฐิน พอตกเย็นวันนั้นเอง ท่านเจ้าอาวาสก็ให้คนวัดมาเชิญคุณยายไปที่วัด แนะนำคุณนายมหาเศรษฐีสาวคนหนึ่ง ให้คุณยายยี่สุ่นได้รู้จัก และบอกว่า คุณนายมหาเศรษฐีนำผ้ากฐินมาถวาย พร้อมบริวารกฐิน เป็นจำนวนเงิน 500,000 บาท คณะสงฆ์อันมีท่านเจ้าอาวาสเป็นประธาน มีความเห็นว่า สงฆ์ควรจะถือเอาประโยชน์ข้างมากจากกฐินปีนี้ และเห็นพ้องต้องกันให้สงฆ์กรานกฐิน ด้วยผ้ากฐินของคุณนายมหาเศรษฐีท่านนี้ จึงขอให้คุณยายเห็นประโยชน์ของสงฆ์ และเห็นแก่ประโยชน์ของพระศาสนา ยินยอมพร้อมใจ และร่วมอนุโมทนาบุญกับคุณนายมหาเศรษฐีด้วยเถิด คุณยายยี่สุ่นผู้สงบเสงี่ยมเจียมตัว พูดน้อย เมื่อฟังท่านเจ้าอาวาสแล้วก็ก้มหน้า ครู่หนึ่ง จึงพูดเบาๆด้วยถ้อยคำที่ไม่เคยมีใครได้ยินคุณยายพูดแบบนี้มาก่อน โดยพูดว่า ถ้าคณะสงฆ์ตัดสินเช่นนั้นแล้ว ก็สุดแต่ฟ้าดินจะเมตตาเถิด เจ้าค่ะ จากนั้น คุณยายก็กราบลาคณะสงฆ์กลับบ้านไป ในตอนค่ำวันนั้น เวลาเดียวกับที่คณะสงฆ์วัดนั้นทำพิธีกรานกฐิน คุณยายยี่สุ่น ที่มีอายุ 95 ปี ก็ถึงคราวสิ้นลมด้วยอาการสงบ ไม่มีใครรู้ได้ว่า ขณะจิตสุดท้ายของคุณยายที่ดับไปนั้น จะประกอบด้วยโสมนัสหรือโทมนัส